เป็นเกียรติแก่วงตระกูลผมมากเลยนะครับ
โอ้ย
ขอบคุณครับ
พูดนี้แทบแทบจะหนีลงเวที
ผมยัง ผมยังไม่ได้ร้องสักท่อนเลยจบเลยเหรอ
อ้าว
ตังหล่นครับ
ผมไปทำอะไรมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
คุณดึงผมผมแล้วคุณก็บอกผมไปทำอะไรมา
ขอบคุณครับ
อืมอืมอ่ะต่อไปเลยนะฮะ
เนี่ย
ครับ
ฮะ
ทำยังไงจะได้แบงค์ห้าร้อยจากพี่เขาแล้ว
อ๋อทำใจครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เคยให้สมหวังสักครั้ง
อ๋อขอบคุณครับ
แม่อยากให้น้องซันร้องสักเพลงไหม
บ้านอออนไลน์ของบ้านน้องไรอันด้วยนะครับ
รักเก่าข้างกองฟางฮะ
ฮะ
รักเก่า
อยู่ด้วยใช่ไหม
ร้องกับเพื่อนฉันด้วยสิฉันก็เหนื่อยเป็นนะ
อ่ะโอเคโอเคครับ ครับลองกับใครก็ได้ยกเว้นไรอัน
รักเก่าข้างกองฟางครับ
มาครับมาโอเครักเก่าข้างกองฟาง
ครับ
ครับเพลงนี้ร้องได้ทุกคนไหมครับ ดังๆนะช่วงผมร้องร้องดังๆแต่วันนี้ผมร้องถูกแน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเสร็จจากผมนะฮะเพื่อนผมแสดงต่อนะครับใครลูกกลับขอให้ขอให้ทีวีเล่นไม่ได้เจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้โห
นะให้ลงแดงกันไปเลย
สุดยอด
พรุ่งนี้เขาไม่จันทบุรีด้วยบางท่าน
ก็ต้องอยู่
น้องฟองฝากมาว่าวันนี้อยากเห็นน้องเลอันเต้นเพลงช้า
อ๋อ ไม่รู้จักคนนี้เลย รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบาง ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา
แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่แต่แล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยดังกล้า เอาแรงกัน คงลงกลิ่นเงินล้าน
ไปกระซิบอะไรกันอะ
ลืมแตงชาวบ้านเคยอุ้มเคยโอ
อย่ากระซิบดิ
ยังพี่ยังไม่ลืมยังดูดดื่ม สวัสดแน่ชัด
ต้องบอกไหม
เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศนาโม วันออกพรรษา
ดังๆ ใหญ่ไม่กลับ ใหญ่ไม่ลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็นหน้า มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่
ที่ข้าง
ที่ข้างกองฟ้า
เพลงอะไรลุ้นกันทั้งงานเลย
เออร้องถูกร้องถูก เฮ้ยร้องถูก
ดีใจดีใจร้องถูกวันนี้ ใครไปญี่ปุ่นบ้างครับยกมือขึ้น อ๋อไปญี่ปุ่นเยอะ
ไปนะไม่ได้ไป
ไปในป่า คุณพ่อคุณแม่มาไหม
มาที่นั่งจูจีกันอยู่
อ๋อดีครับ
รักเก่ายาย ไม่กลับ ยายไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยท่า ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟ้า ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนผมด้วยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ครับเชิญทั้งสองรับรางวัลครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอขอเวลาแป๊บนึงน้องอัน
อ่า ครับพ่อ
ครับครับ
คนคนไหนครับลูกหลานพี่นันครับสี่ห้าคนลูกหลานพี่นันที่หน้าหน้าเวทีครับ ที่จะขึ้นมาถ่ายรูปขอเรียนเชิญนะครับลูกหลานพี่นันนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ทางนายเจ้าภาพใช่ไหม
เชิญครับลูกหลานพี่นันนะครับใครที่จะขึ้นมาถ่ายรูป
มา
ไอ้หาอยากได้รางวัลจากแม่น้องไรอันเหลือเกิน
โอเค ขอบคุณเพื่อนซันด้วยนะฮะ
ไม่ได้จากลูกก็เอาจากแม่แล้ววะ
ครับ นะฮะ
แล้วพี่เขาเดินหลายรอบก็ไม่ถึงผมสักที
ครับ
ไม่รู้ผมทำบุญด้วยอะไรทำไมมองไม่เห็นผมเหลือเกิน นั่นแน่